สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าข่าวร้อน บ้านเกิดหลังแรกน้องเนสตี้ สไปร์ทซี่ เปิดตัวคบแฟนหล่อเกาหลี สวยเลือกได้ แฟนหล่อเหมือนพระเอกเกาหลี บ้านเกิดหลังแรกน้องเนสตี้ สไปร์ทซี่ ทุ่มทำงานหนักตั้งแต่ป.6 ซื้อบ้านใหม่เงินสดเลี้ยงทั้งบ้านไม่ต้องลำบาก เนสตี้ สไปร์ทซี่ เรียกว่าเป็นสาวเก่งมากความสามารถ กตัญญูต่อพ่อแม่ และยังเรียนดีมากๆ จนจะพูดว่าเธอเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนรุ่นใหม่ เอาไปเป็นไอดอลก็ไม่ผิด เพราะนอกจากความสามารถในการแต่งหน้าสุดปังแล้ว เธอยังสร้างบ้านให้ครอบครัวในวัยเพียง 12 ปีมาแล้ว เนสตี้ สไปร์ทซี่ เป็นเน็ตไอดอลสาวเก่งจากพังงา ที่เรียกว่าครบเครื่องเรื่องการเรียน กตัญญู และความสามารถ เนสตี้ สไปร์ทซี่ เรียกว่าเป็นเน็ตไอดอลสายบันเทิงที่มาพร้อมกับความกตัญญู และเรียนเก่งมากๆด้วยนะ โดยเธอศึกษาหลักสูตร MEP หรือ Mini English Program เป็นห้องเรียนที่เน้นการเรียนการสอนด้วยภาษาอังกฤษ เหมือนกับห้องเรียน EP เพียงแต่ความเข้มจะน้อยกว่า อาจจะมีหลายวิชาที่เรียนเป็นภาษาไทย โดยเธอมีความคิดสำหรับเรื่องการเรียนที่ว่า ไม่ว่าจะเพศไหน เป็นอะไร ถ้าตัวเองตั้งใจและเป็นตัวของตัวเอง คุณก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน และเรื่องเรียนเป็นเรื่องที่สำคัญ ทุกคนควรอยู่คู่กับความรู้ นั่นจึงทำให้เธอเลือกที่จะโฟกัสไปที่เรื่องเรียนมากกว่าการรับงาน เพราะถึงแม้จะมีงานติดต่อมา ให้ไปโชว์ตัวหรือร่วมงานอะไร ถ้าคิวงานตรงกับเวลาเรียน น้องก็จะไม่รับจริงๆ นอกจากนั้น เธอยังเป็นเด็กน้อยน่ารักที่มีความกตัญญูมากๆ ซึ่งน้องก็สามารถสร้างบ้านให้กับครอบครัวของเธอได้สำเร็จ จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองที่ตัวเองทำงานหาเงินมา ภายในวัยเพียงแค่ 12 ปีเพียงเท่านั้น แถมตอนนี้ยังได้ขึ้นแท่นเน็ตไอดอล รวมถึงอินฟลูเอนเซอร์ด้วย ซึ่งก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังหลากหลายแบรนด์เลยล่ะค่ะ และต้องบอกเลยว่านอกจากเรื่องงานจะปังแล้ว เรื่องหัวใจก็ปังไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ เพราะมีแฟนหนุ่มแล้ว แถมยังเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หวานกันหนักมาก เพราะมักจะมีภาพคู่หวานๆ รวมถึงโมเมนต์ความน่ารักออกมาให้ติดตามกันตลอดเลยล่ะค่ะ และในวันนี้เราก็มีภาพความหวานของทั้งคู่ออกมาให้ติดตามกันด้วย เอาเป็นว่าแฟนหนุ่มของเนตตี้จะหล่องานดีขนาดไหนไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนดังที่หลายคนชื่นชอบมาก เพราะคบหาดูใจกันอย่างเปิดเผย แถมยังมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ติดตามกันตลอดด้วย เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ Instagram Nesty ของน้องเนสตี้กันได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info ค่ะ